คันนี้นะครับผมขายอยู่แค่ 218,000 เท่านั้น เป็น Pen รถสวยเนี่ยจะขายรถราคาแสนต้นๆนะครับ ไปถึง 200,000 ต้นๆเท่านั้นสำหรับวันนี้นะครับมี Dmax 4 ประตูนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะครับคันนี้เห็นไหม ทรงหล่อๆนะครับ มีแม็กมีอะไรด้วย ไปดูรอบคันก่อน ลองเคาะลองอะไรดูครับ เสียงบางๆนะ เห็นไหมครับ ฟังเสียง ล้อแม็กหล่อครับ แม็กกระทรวงซี ไม่เป็นสนิมแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ข้างหลังมีกันชนด้วย ท้ายเป็นไง เสียงโปร่งดีนะครับ ดูเห็นนะ พื้นกระบะนะครับ ไม่มีรอยลากเหล็กนะครับ ถือว่าสวยเลยแบบนี้เนี่ยกระดุมต้องอยู่หมดนะพวกนี้นะครับ ซอกต่างๆเห็นไหมครับ สวยเลยไม่มีผุนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมด เม็ดกระดุมเห็นไหมครับ อย่างนี้ท้ายไม่มีโดนแน่นอนครับ กระดุมอยู่แบบนี้ไม่มีโดนหนัก ดูรอบคันต่อ ไปเราดูให้ครบรอบนะครับ ซุ้มล้อ เห็นไหม รถอย่างนี้ถือว่าสวยมากนะครับ และราคาโดนมากๆคันนี้ เดี๋ยวเรามาบอกราคาท้ายคลิปกันกระจังหน้าเป็นไงเห็นไหมครับกระจังหน้าก็สวยกระโปรง ลองเคาะดูหน่อย ครับ ดูหลังคาบ้างหลังคา ที่ผมให้ดูทุกคลิปนะครับ ต้องดูจุดนี้นะครับ ต้องไม่ผุนะ เห็นไหมไม่มีผุเลยดูมุมข้างนะครับ รถถือสวยมากๆต่อไปเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเป็นไงคันนี้ เห็นไหม ภายในถือว่าสวยมากนะครับ ถ้าเทียบกับปีรถนะ เบาะกำมะหยี่โรงงานไม่มีขาดเลยครับ คอนโซลกลางสวยเลยวิทยุเดี๋ยวซื้อมาใส่ครับพอดีตอนนี้ผมรีบถ่ายนะ ดูครับ ใต้พรมเป็นไง ครับสะอาดดี แผงประตูเห็นไหมครับสวยๆนะ ไม่มีแตกหักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังบ้างรถคันนี้เป็น4ประตูนะครับ เปิดข้างหลังมาเห็นไหมเบาะเบิร์ก็ยังสวยอยู่ครับ ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะ ดูหลังคาด้านในบ้างเห็นไหม หลังคาก็สวยนะ ภายในถือว่าสวยมากนะครับคันนี้ มาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างกันหน่อยนะครับ ยังอยู่ไหมเห็นไหมเม็ดอาร์คคือจุดพวกนี้นะที่ผมให้ดูนะครับ อยู่ครบครับ ซอกต่างๆ เห็นไหม ซอกสวยนะ ไม่มีผุนะครับ ผมถ่ายให้ดูละเอียดมากๆนะครับไปดูข้างหลังบ้างเม็ดอาร์คเป็นไง เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดครับ เห็นไหมจุดพวกนี้ ซอก ใครดูไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอไว้นะครับ เห็นไหม เม็ดอาร์คฝั่งนี้กันนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมด ถือว่าสวยนะครับเม็ดอาร์คแบบนี้ คมๆเลย เห็นไหม สวยครับ นี่สติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เลย ถ้าเกิดทำสีใหม่สติ๊กเกอร์ตัวนี้หายหมดนะครับ ต้องดูดีๆนะ ดูข้างหลังมั่ง ข้างหลังเป็นไง เห็นไหมข้างหลังก็สวยนะครับ ขอบต่างๆ ซอกต่างๆครับ ต้องดูให้ครบนะ ผมถ่ายครบแล้วนะครับ แบบนี้ รถไม่มีโดนหนักแน่นอนอย่างนี้ ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้กันบ้างนะครับ ห้องเครื่องเนี่ย มันสามารถดูได้เลยนะครับ ว่ารถโดนไม่โดนนะเดี๋ยวผมพาไปชม ไปอันดับแรกดูคันหน้าก่อนเลยครับ นี่เพจต้องแบบนี้นะครับ หมดสีดำ D-Max รุ่นนี้ต้องอย่างนี้เลยนะ เนี่ยรอยต่างๆ พวกนี้มันเกิดขึ้นจากยางตัวนี้นะครับ มาเสียดสีทุกวันนะ ถ้าคานเดิมนี่ต้องมีรอยนี้นะครับ รถหลายปีแล้วจะเป็นแบบนี้เลย ถือว่าคานเดิมสนิท คานเดิมแปลว่าไม่มีโดนนะครับ ดูซอกต่างๆครับ เม็ดอาร์ค ดูที่ตัวถังนะ ดูที่ผมชี้นะครับ เห็นนะ ไม่มีรอยทำสีในห้องเครื่องเลยนะ แบบนี้สีเดิมสนิทเลย เห็นไหมคานข้างต่างๆ แบตเบิด เพิ่งใช้ได้อีกนานครับ ดูน็อตฝากระโปรงต้องไม่มีรอยไขนะ เห็นไหมไม่มีสักนิดนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมด ดูติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบครับ รถถือว่าสวยมากๆครับคันนี้ ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะ เป็นเครื่อง 3.0 Common Rail นะครับ เดี๋ยวไปดู ล็อกเครื่อง มีเยอะมีอะไรไหมเห็นไหมครับ ไม่มีสักนิดเลยนะ เครื่องยนต์ถือว่าสวยมากๆนะครับ แบบนี้ ดูเห็นไหมดูชัดๆนะครับ รอบเครื่องเลยเนี่ย ตรงฝาสูบอะไรพวกนั้นนะครับ ตรงนั้นมันชอบเยิ้มนะครับ เห็นไหมคันนี้ไม่มีเยิ้มเลยถือว่าสวยมากๆ มาดูได้เลยครับ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็น Isuzu D-Max Highlander นะครับ เป็นตัวยกสูงจากโรงงานเลย เครื่อง 3.0 Common Rail นะครับ เป็น Common Rail แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน คันนี้นะครับ ผมขายอยู่แค่ 218,000 เท่านั้น ใครสนใจเนี่ยมาได้เลยเป็น 4 ประตูนะครับ เป็นเครื่อง Common Rail แล้วด้วย 210,000 ถือว่าถูกมากนะครับ ใครสนใจโทรมาได้ที่ 0894050202 เต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ